ถ้าทหารไม่ทำอะไร ถ้าคนที่มีอำนาจไม่ทำอะไรจะรอให้ประชาชนบรรลุคืนแล้วมาตายแทนมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะอยู่ในปี 2567 สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มาอยู่กันในสนามบินที่มาเก๊า นะฮะก็มาอยู่ต่างประเทศหลายวันฮะมาดู การบริหาร Complex Entertainment คาสิโนนะฮะซึ่งที่นี่เมืองค่อนข้างใหญ่จะทำคลิปต่างหากให้กับหุ้นส่วนได้ชมกัน นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่อง นะ สิ่งที่เป็นข่าวติดต่อกันมาหลายวัน นะผู้ใหญ่หลายท่าน นะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ไพศาลพืชมงคล นะไม่ว่าจะเป็น หวนสว บุญเลิศไพลิน นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น อดีตสวนะไพศาลอดีตสว สมชายแสวงการ นะก็มีการแฉ เรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้ทักษิณชินวัตรมีการเคลื่อนไหวด้วย
Keep moving forward.
Moving forward, I'm looking forward. I understand the back, but never, never go back. Just keep going, keep moving, but not moving forward.
Well, there's an old saying, the dogs bark, but the caravan keeps moving. You keep moving.
Yeah, but during my campaign rally, I said that when I want to go to the temple, I want to have peace of mind. I pay homage to the Buddha and come back, have a good sleep. But along the way, there might be some dog barking. You don't have to know that why you're barking me. You don't have to worry about dog. You just go and sleep. You have peace of mind.
ขณะนี้พรรคเพื่อไทยกำลังจะมีการแก้ไขพรบจัดระเบียบสภากลาโหมขึ้นใหม่ เพื่อให้ฝ่ายการเมืองมีอำนาจในการแต่งตั้งผู้บริหารกองทัพระดับสูงให้พี่น้องเรานึกภาพนะครับว่าหลังจากนี้ไปแล้วภาพของกองทัพก็คงจะไม่แตกต่างจากตำรวจทหารต้องมารับใช้พรรคการเมืองรับใช้นักการเมืองมานั่งเฝ้านักการเมืองอีกหน่อยตำแหน่งของกองทัพจะมีการซื้อขายเหมือนกับตำรวจทหารนำไปสู่ความแตกแยกเหมือนกับตำรวจภาพของกองทัพจะไม่แตกต่างจากภาพของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถามว่าประเทศชาติได้อะไร ประชาชนได้อะไร พวกนักการเมืองต้องการให้กองทัพแตกแยกและอ่อนแอ และยิ่งมาอ้างว่าเพื่อป้องกันการรัฐประหาร ผมบอกไว้เลยว่าถ้าคุณทำด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่โกง ไม่กลาง ประชาชนจะปกป้องพวกคุณ แต่ถ้าพวกคุณโกงและกลาง ต่อให้แก้ไขกฎหมายยังไงก็แล้วแต่ ยังไงก็ไม่สามารถป้องกันการรัฐประหารได้ ขอเตือนไปยังพรรคเพื่อไทยว่าคุณคิดให้รอบคอบนะ สิ่งที่คุณทำแบบนี้มันจะยิ่งเรียกร้องการรัฐประหารมากกว่าการปกป้องรัฐประหาร
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ทางรัฐบาลเองก็เห็นความจำเป็นในการแก้ไขร่างนี้เช่นกัน เพียงแต่ว่าเราก็อยากใช้เนื้อหาในการแก้ไขเนี่ยมันแก้ที่แก่นสารอย่างแท้จริง เดิมที่สภากลาโหมอาจจะมีอำนาจเหนือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลพลเรือนเนี่ยมาเป็นการทำให้บทบาทของสภากลาโหมเนี่ยเป็นเหมือนกับสภาที่ปรึกษา คือให้คำแนะนำให้ข้อมูลแต่ท้ายสุดแล้วคนที่ต้องตัดสินใจและรับผิดชอบทางการเมืองก็คือตัวแทนรัฐบาลพลเรือนคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องประเด็นการที่คุณประยุทธ์สิริพานิชสสพรรคเพื่อไทย เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้พรบสภากลาโหมนะครับฉบับปัจจุบัน ซึ่งเดิมทีฉบับกลาโหมปี 2551 เนี่ย ฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่สามารถแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารได้เลยนะครับเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งตอนประมาณปี 49 ซึ่งเป็นเหตุที่ทำให้ เขาเรียกว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยรู้แก่อำนาจนะครับก็แต่งตั้งญาติพี่น้องของตัวเองเข้ามามีตำแหน่งใหญ่ในกองทัพนะครับ ซึ่งก็เป็นเหตุให้พลเอกสนธิบุญยรัตกลินยึดอำนาจ คุณทักษิณในที่สุดแต่สาเหตุหลักๆก็มาจากการ ขายหุ้น Apple List นะครับ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่าอะไรมีม็อบคุณสนธิลิ้มทองกุลม็อบพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย แล้วก็เกิดการทุจริตคอร์รัปชันกันนะครับนั่นคือสาเหตุหลักๆจริงๆนะครับ ส่วนพอปี 51 เนี่ยก็มาแก้พรบกลาโหมเพื่อไม่ต้องการให้ฝ่ายการเมืองเข้ามายุ่งย่ามในการแต่งตั้งโยกย้ายผบ.เหล่าทัพ ซึ่งการแต่งตั้งโยกย้ายผบ.เหล่าทัพก็มาจากสภากลาโหมซึ่งเป็นข้าราชการประจำผบ.เหล่าทัพ3เสียงผู้บัญชาการทหารสูงสุดเสียงที่4แล้วก็ปลัดกระทรวงกลาโหมเสียงที่5ฝ่ายการเมืองมีแค่2เสียงเนี่ยก็จะสู้ไม่ได้ มันก็สงบเรียบร้อยมาประมาณสักระยะเวลาน่าจะ10 15 16 ปีนะครับแต่ตอนนี้ ทางพรรคเพื่อไทยโดย คุณทักษิณเนี่ยแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาน่าจะ รู้สึกว่า มันไม่ไหวละเขาไม่แต่งตั้งโยกย้ายนายทหารไม่ได้เลย เขาก็กลัวว่า ในเมื่อไม่ใช่คนของเขาเนี่ยกลัวว่าจะเกิดการปฏิวัติเขาก็เลยหาเหตุในการที่จะแก้ไขพรบกลาโหมเพื่อป้องกันการยึดอำนาจหรือการใช้กำลังทหารแต่ผมมองว่าการยึดอำนาจการใช้กำลังทหารเนี่ย โดยปกติทหารเขาก็ไม่ใช้กันหรอกครับเนื่องจากว่า ถ้ามันไม่มีเหตุวุ่นวายหรือไม่มีอะไร ที่เหนือบ่ากว่าแรงจริงทหารเขาไม่ออกมาอยู่แล้วนะครับนั่นคือหลักนะฮะถ้าไม่มีความชอบธรรมทหารไม่ออกนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยทางฝ่ายการเมืองจะแก้ให้ฝ่ายครม.หรือฝ่าย พรรครัฐบาลมีอำนาจมากในการแต่งตั้งยกย้ายนายทหารเพื่อป้องกัน การยึดอำนาจแต่ความจริงไม่ใช่สาเหตุหรอกครับเรื่องการยึดอำนาจ ถ้า บริหารบ้านเมืองดีเนี่ยไม่มีใครก็อยากยึดหรอกครับเพราะว่ามันเป็นกบฏนะครับนอกจากว่าเหนือบ่ากว่าแรงจริงๆทุจริตคอร์รัปชันเยอะเหลือเกินขายชาติขายบ้านขายเมืองขายดินแดนอย่างเงี้ย ไอ้อย่างเงี้ยน่ายึดนะครับแล้วก็ประชาชนก็แซ่ซ้องเพราะฉะนั้นการแก้ไขกฎหมาย เรื่องการยึดอำนาจของทหารให้มาอยู่ฝ่ายการเมืองเนี่ย ตรงจุดเนี้ยผมมองว่า มันก็สมมติถ้าได้นักการเมืองดีมันก็ดีอะถ้าได้นักการเมืองเลวอะ นายทหารผบ.เหล่าทัพก็ต้องเป็นทาสรับใช้นักการเมืองซึ่ง มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเหล่าทัพเนี่ยมีหน้าที่ปกป้องประชาชนมีหน้าที่รบเพื่อรักษา บูรพะอำนาจ ของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ เขตแดนของประเทศไทยทั้งทางบกทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเรื่องการเมืองนะฮะเรื่องการเมืองแต่การเมืองต้องการมาแทรกความมั่นคงเพื่อต้องการได้อำนาจ ในการ ต้องการได้อำนาจในการบริหารต้องการได้อำนาจในด้านความมั่นคง ซึ่ง จะเป็นสิ่งที่จะการันตีได้ว่าตัวเองจะอยู่ในอำนาจได้ยาวนานต่อไปถ้าสามารถควบคุมทหารได้แต่ตอนนี้ควบคุมทหารไม่ได้ เพราะฉะนั้นการแก้ไขพรบกลาโหมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นการจุดชนวนอย่างหนึ่งที่ทำให้ รัฐบาลเนี่ยขาดความชอบธรรมแล้วก็ข้าราชการฝ่ายทหารก็ไม่น่าจะแฮปปี้ มันก็คงต้องมีปัญหากันแน่ๆ ผมมองว่าการแก้ไขพรบกลาโหมเนี่ย จะนำสู่ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนอกระบบก็คือการยึดอำนาจการรัฐประหารของทหารในอนาคตอันใกล้ซึ่งยิ่ง เสนอแก้ไขพรบกลาโหมไวผมมองว่ามีโอกาสสูงนะฮะที่จะถูกยึดอำนาจไว เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ถ้าผู้บริหารดีมันก็ดีถ้าผู้บริหารเลวมันก็เลวเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองเนี่ยมีดีน้อยนะครับเลวเยอะเพราะฉะนั้นผมมองว่าการแทรกแซงการแต่งตั้งนายทหารเนี่ยไม่เหมาะสมสิ่งที่เป็นอยู่ดีอยู่แล้วนะครับถ้าไปแตะต้องเรื่องพวกนี้ผมเชื่อมั่นว่ามีการยึดอำนาจ 100% ครับ
เคลื่อนไหวของทักษิณที่น่าสนใจก็คือ มีการไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไปทำการประชุม กับพรรคเพื่อไทย นะโฆษกของฝั่งเพื่อไทยก็บอกว่า ก็สามารถชี้แจงได้ในเรื่องของการครอบงำนะครับแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองน่าสนใจ นะครับเรื่องของทักษิณที่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับแล้วก็จะไปที่จังหวัดอุดรต่อไป นะครับแล้วก็ดิ้นอย่างเต็มรูปแบบสวสมชายแสวงการได้โพสต์ข้อความน่าสนใจฮะพรบแก้ไข ที่พรรคเพื่อไทย นะฮะ ในส่วนของพรบกลาโหม เขียนด่าทหารเละเลยในพรบนั้นมีนายประยุทธ์ ศิระพานิช อดีตผู้เสนอพรบนิรโทษกรรมสุดซอยลักหลับ จนเกิดการรัฐประหารปี 2557 มาแล้ว กฎหมายไม่กี่มาตรานี้ทำให้กองทัพอ่อนแอ ทั้งที่พรบจัดระเบียบกลาโหม ปี 2551 คือฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นดีอยู่แล้ว ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้นักการเมืองเข้าทำการแทรกแซงกองทัพ เหมือนสมัยระบอบทักษิณเรืองอำนาจในอดีตนะครับถ้าการแก้ไขพรบเป็นไปตามนี้ ก็จะเกิดระบบโควต้าผบ.เหล่าทัพ นะครับแล้วก็นายพล แจกจ่ายให้กับสสสวรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีพรรคการเมือง ทหารต้องวิ่งโยกย้ายสังกัดนักการเมืองนะครับเหมือนในอดีตที่ทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนนะครับต้องวิ่งไปอยู่ใต้อุ้งมือนักการเมืองทุจริตอีกครั้งหนึ่ง และหากกองทัพถูกควบคุมโดย ฝ่ายการเมืองนะครับที่บรรลุแก่อำนาจคอร์รัปชันบั่นทอนสถาบันพระมหากษัตริย์ ความมั่นคงของชาติและสถาบันจะกระทบ อย่างรุนแรง ชัดเจนว่าเขากำลังเดินเกมรุกฆาตกองทัพและสถาบัน พระมหากษัตริย์ของประเทศไทย คำพูดของสว สมชายแสวงการและการเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตร และการแก้ไขพรบกลาโหม นะครับคงทำให้เห็นเจตนาชัดเจนนะฮะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะว่าทักษิณมีเจตนาอย่างไร ทักษิณคิดอย่างไร นะครับ ทักษิณกำลังทำอะไรพรรคเพื่อไทยกำลังทำอะไร เกมนี้ เกี่ยวข้องกับสถาบันทหารเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ตามหลัก กัมพูชาโมเดล ที่พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้อำนาจของระบอบฮุนเซน นะครับ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงทำไมทักษิณจึงเดินรุกฆาตหมากสุดท้าย ผมใช้คำว่าหมากสุดท้ายเพราะอะไรเขาไปไหนไม่ได้แล้ว นะครับถูกล้อมในทุกวิถีทาง ที่ผ่านมาเมื่อ 16 ปีที่แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ภูมิพลอดุลยเดช ได้จัดสวนสนามให้ทัพบกทัพเรืออากาศนะครับถวายสัตย์ปฏิญาณแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน หลังจากนั้นเป็นต้นมานะทหารตำรวจเส้นตรงเปี้ยเลย สิ่งที่ตามมาคืออะไร นะครับเกิดการจลาจลปี 2552 และปี 2553 จนกระทั่งเผากรุงเทพมหานคร รอบนี้การเดินทางไปประจวบคีรีขันธ์ประชุมพรรคการเมืองอย่างเพื่อไทยของทักษิณนั้นก็คงมีนัยยะ ที่น่าสนใจ ว่าเขาทำอะไร จะมีการประชุมสสเองหรือเปล่าแต่ นะไปร่วมประชุมในรอบนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะถูกตัดสิทธิทางการเมือง ไม่มีสิทธิ์ นะที่จะลงสมัครเลือกตั้งเกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆแต่เขาก็แสดงตัวเองอย่างชัดเจน นะครับรอบนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะ เรียบร้อยละ จบละทักษิณ อุ๊งอิ๊งก็จบแล้ว นะถ้าใครเข้าใจยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองอย่างลึกซึ้งว่าเขาไปไม่ได้แล้วเขาไปไหนไม่ได้ละ นะฮะ มันจะจบเมื่อไหร่หมอดูทุกคนทำนายทายทักเหมือนกันธันวาคมไปแน่นอน นะครับหมอดูบางคนทำนายนู่นจะเปลี่ยนนายกใหม่เดือนพฤษภาคมนู่นนะฮะ โอกาสเป็นยังไงนะเห็นไหมฮะเกมมันบังคับ ถ้าทหารไม่ทำอะไร ถ้าคนที่มีอำนาจไม่ทำอะไรจะรอให้ประชาชนบรรลุคืนแล้วมาตายแทนมันก็เป็นไปไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่าอีกไม่นานนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง และผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะอยู่ในปี 2567 จับตามองให้ดีแล้วกันนะฮะแต่ผมยืนยันฟันธงได้ในฐานะ นักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงและเป็นนักสังเคราะห์ไม่ใช่วิเคราะห์นะฮะ ยืนยันฟันธงเลย ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนคนไทยชนะแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
รอหันเข็มตรง
325
ซ้ายที่เข็ม320
ซ้ายที่เข็ม320 320ตรง
เดินหน้า step 5ทั้งสองเครื่อง
เดินหน้า step 5ทั้งสองเครื่อง
เสือซ้าย5
หางเสือซ้าย5
เดินหน้า step 5ทั้งสองเครื่องแล้ว
หางเสือซ้าย5แล้ว
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน
บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล
เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป
คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน
ประเทศไทยผ่านวันวานมานานนัก แสนภูมิใจแจ้งประจักษ์ทั้งโลกา เรามีชาติศาสนาองค์ราชา ยังยืนมาอยู่คู่ฟ้าคู่แผ่นดิน
บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชา ติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย บรรพบุรุษพลีชีพรักษาชาติความรักชาติจดจำไว้ไม่เคยสิ้น ขอปกป้องบ้านที่รักด้วยชีวิต พาแดนดินพัฒนาให้ก้าวไกล เกิดเป็นไทยต้องสืบสานอย่างสร้างสรรค์ มุ่งความดีต้องไม่หวั่นแน่วแน่ไป คนไทยมีราชาไว้ในดวงใจ เกิดเป็นไทยต้องพิทักษ์รักแผ่นดิน บอกโลกไปเรื่องลือไกล ไทยคือไทย